สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมีอุปกรณ์มาแนะนำให้กับเพื่อนๆใช้งานอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นอุปกรณ์ Wireless ยู เอส บี นะครับเหมาะกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับที่ต้องการ มี การเชื่อมต่อ WIFI นะครับซึ่งก็พวกเราก็นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ ตัว Wireless ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ เป็น มาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ็น นะครับสามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้ถึง หกร้อย เมกะบิตต่อวินาทีนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ ในลักษณะของพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ในตัวในตัวชุดมันก็จะมีนะครับ ตัว Wireless นะครับแล้วก็เสาอากาศนะครับแล้วก็จะมีตัวแผ่น driver นะครับตัวนี้นะครับเป็นซอฟต์แวร์สำหรับติดตั้งเพื่อให้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Wireless ยู เอส บี นี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องคอมพิวเตอร์ผมก่อนนะครับอันนี้คือเครื่องคอมพิวเตอร์ผมนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับเป็นอ่า Network Adapter นะครับอันนี้ก็คือเป็น driver ของการ์ดแลนนะครับการ์ดแลนที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ปกติของเรานะครับแต่ลักษณะการใช้งานเนี่ยเราต้องต่อสายแลน นะครับเพื่อให้สามารถใช้ต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่สะดวกในการเชื่อมต่อสายแลนเนี่ยเราก็สามารถมาใช้อุปกรณ์ตัวนี้ นะครับก็คือเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สาย นะครับอ่าซึ่งก็มีเสาอากาศนะครับสะดวกในการเชื่อมต่อด้วยนะครับ ลักษณะการติดตั้งเราก็มาเชื่อมต่อกับ ช่องต่อ ยู เอส บี นะครับด้านหน้าหรือด้านหลังของเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับอันนี้ผมจะต่อด้านหน้าเพื่อให้สะดวกในการ ทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับค้นหา อุปกรณ์ตัวนี้เจอแล้วนะครับเป็นอุปกรณ์ แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ็น นะครับ ดับเบิลยู แลน นะครับหรือว่า Wireless LAN นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้แผ่น ซี ดี รอม นะครับแผ่น driver ตรงนี้นะครับติดตั้งเข้าไปที่ เครื่องอ่าน ซี ดี รอม นะครับ แล้วก็เราจะเริ่มติดตั้งตัว driver กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาที่หน้าจอนี้อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมทำการ disable ก็คือยกเลิกการทำงานของการ์ดแลนบนเครื่องก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นการทำงานของ Wireless ได้ชัดเจนนะครับ อ่าตอนนี้ให้เพื่อนๆนะครับไปเปิดที่ แผ่น ซี ดี รอม นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เพื่อติดตั้งตัว driver นะครับเราก็ไปที่ โฟลเดอร์ชื่อว่า เอ็ม ที เค ตัวนี้นะครับ จากนั้นมาที่โฟลเดอร์ Windows นะครับ อ่าแล้วก็จะเห็นไฟล์ติดตั้งตัวซอฟต์แวร์เป็นตัว Setup มีตัวเดียวตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกไฟล์ตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับตัวโปรแกรมก็จะเริ่มรันขึ้นมานะครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้เราอ่านนะครับ ซึ่งก็ถ้าเราอ่านแล้วเข้าใจแล้วเราก็กดยอมรับด้านบนนะครับ อ่าถ้าเรากดตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่สามารถดำเนินขั้นตอนต่อไปได้นะครับ ให้เรากด เลือกด้านบนนะครับ ยอมรับข้อตกลงนะครับ แล้วก็กดปุ่ม next ต่อไปนะครับ อ่าผมแนะนำนะครับ ให้เราเลือกติดตั้งเฉพาะ driver พอนะครับ ก็คือเฉพาะซอฟต์แวร์สำหรับติดตั้งตัวอุปกรณ์นะครับ ไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มเติมอื่นๆอีกนะครับ อ่า เราติดตั้งเฉพาะ ตัว driver อย่างเดียวนะครับอ่า install driver only เนาะ จากนั้นก็มาคลิกที่ next นะครับ อ่า แล้วก็เริ่มต้น การติดตั้งกดปุ่ม install เลยนะครับ ทีนี้ก็รอให้เครื่องทำการติดตั้งตัว ซอฟต์แวร์แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ใช้เวลาไม่นานนะครับ อ่า มันก็จะไปเรียก ไฟล์ที่จำเป็นในการใช้งานที่อยู่ในแผ่น ซี ดี รอม นะครับ มาติดตั้งซอฟต์แวร์ให้เรานะครับ อ่า ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมให้ไปดูที่ตัว อ่า การตรวจสอบ driver ในเครื่องเรานะครับ อ่า สังเกตไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวด้านบนนะครับ แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด N ยู เอส บี Wireless LAN Card แล้วก็ด้านล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ Microsoft Virtual Wi-Fi Mini Adapt อ่า Mini Port Adapter นะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็คือมี driver แล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวหน้าจอติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่ม Finish เพื่อเสร็จสิ้นการติดตั้งนะครับ อ่า ทีนี้หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราก็จะมาดู เห็นไหมครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่เป็นลักษณะของคลื่นขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ driver สำหรับการเชื่อมต่อ WIFI เนี่ย ใช้งานได้แล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ WIFI ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้เราก็คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเลือก WIFI นะครับ ที่เราจะเชื่อมต่อนะผมเลือก WIFI ตัวนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Connect นะครับ อ่า ตอนนี้ทำการ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับว่า driver นะครับเห็นไหมครับนี่คือ driver อันนี้คือการ์ดแลนในเครื่องคอมพิวเตอร์ผมนะครับ ซึ่งผมปิดการทำงานไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมมาใช้ตัว Wireless LAN นะครับ ซึ่งเป็นตัว ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ มาใช้งานเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแทนนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ อ่า แล้วผมก็จะเข้าไปทำการ อ่า เข้าสู่หน้าจอในการล็อกอินเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ผมใช้ อ่า อินเทอร์เน็ตในที่ทำงานนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็ทำการ connect นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตามปกตินะครับ แต่ว่าเชื่อมต่อผ่านระบบเครือข่าย WIFI แทนนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อสายแลนแล้วนะครับ อ่าไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองเปิด YouTube กันนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เข้า YouTube ได้ อ่า ถ้าเข้าอินเทอร์เน็ตได้เราก็สามารถดู อ่า ข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อ่า เรามาดูตัว WIFI ตัวนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า ก็ อ่า อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ อ่า ตัวรับ Wireless ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็สะดวกในการใช้งานนะครับ